สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาละครับ วันนี้ผมจะมารายงานตัวนะครับ ผมไอ้เสมนะครับ ส่วนนั่งตรงหน้านี้ก็คือ ลุงชัยลาวานะครับ ตัวดังตัวท็อปของอำเภอสารปีครับผม
ครับผม
นี่นะครับ วัยรุ่นลาวา นักรีวิวตัวยงจากอำเภอสารปีจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับ
หน้าตา บ่ค่อยสบายกะสบายก็สบายดีกว่าครับ
สบายครับ
อู้ดังๆหน่อยครับ
สบายครับ
มีมีแบบ มีกะมีส่วนร่วมโดยในการทำงานเนาะนี่คือเอ่ออันยาเป็นคนส่วนร่วมมีความกระชับกระเฉงหน่อย
ครับ
บาเดียวนี้เนาะเข้างานกันเลยเนาะ
เอาเลย
ตะกี้เปิ้ลได้โทรมาหาผมแล้วเนาะ
ครับ
ทางด้านของซุ้มไก่ชนจาก ดินแดนเชียงราย เนาะ
ครับ
เหนือสุดแดนสยาม
ครับ
เนาะซุ้มไก่ชนเหนือตะวันฟาร์ม
ครับ
นำโดยเสียสันเนาะ หัวเรือใหญ่
ครับ
แห่งซุ้มเหนือตะวันฟาร์มเนาะ
ครับ
เปิ้นทาบทามผมเข้ามาเพื่อติดต่อลุงชัย เปิ้นจะจ้างลุงชัย ไปเลี้ยงไก่ชนของเปิ้นเนี่ย แต่ละตัวของเปิ้นชนแสนชนล้านทั้งนั้นเนาะใครก็ตึงหูจักเปิ้น
ครับ
ซุ้มเหนือตะวันฟาร์ม
ครับ
จ้างลุงชัยในวงเงินต่อเดือนนะ
ครับ
ห้าหมื่นบาท
ครับ
ในระยะเวลาหนึ่งปีจะเป็นเงินหกแสนบาท
ครับ
ลุงชัยจะทำก็ครับทำได้ก็ครับ บัดใจว่าไปทำเปิ้ลได้บ่ได้ตอบเลยครับต้องการคำตอบผมต้องการคำตอบ ว่ามา
ถ้าจะให้ผมเลี้ยง
ต้องซื้อแพมเพิร์สที่ผมตัวก็ไม่ใหญ่อู้ไป
อ๋อ
อย่าง
มาต้องอะครับ
ฮะอู้อู้
ต้องครับ
เนี่ยอย่างใหญ่ อ้าวก็ว่ามาแล้ว
อ๋อ ใช่มาเอาครับ
อ้าว เนี่ยอย่างเนี่ยอย่างถึงเบา
เพราะ เพราะผมอาบน้ำไก่มาจ้าง
เดี๋ยวเปิ้นจะสอนกะ มีละอ่อนสอนเนาะ ชื่อว่าใหญ่นรกเนาะเป็นคนดูแลทางด้านซูมเปิ้นเปิ้นก็จะสอนจะฝึกไป ทางด้านของเปิ้นเปิ้นมีลูกน้องมีทีมงานของเปิ้นมีอยู่ บอกว่าจะเป็นเซียโยเฮงเฮงเชียงราย เปิ้นจะเข้ามาค่ะเข้ามาทำหรือว่าเข้ามาสอนหลักสูตรการเลี้ยงไก่เนี่ย อ้าวลุงชัยจะได้ก็ จะทำก็เงินบัดใจหาง่ายๆเนอะลุงชัยเนอะเงินทองหายาก
ครับ ถ้าสอนนี่ก็โอเคครับ
ผมจะถามว่าทำบ่ทำต้านนะครับ จะรับหรือว่าบ่รับครับ
รับครับ
รับเนาะ
ครับ
บ่ใจว่าไปรับเดี๋ยวก็เจ็บท้องเดี๋ยวก็เข้าส้วมเดี๋ยวก็ไข้ขี้ มันก็จะเป็นการอู้งานแหมอย่างนึงส้วมเพื่อจะเต็ม แล้วสตางค์มันจะบ่พอไหนจะมาจ่ายคุณไหนจะมาดูดส้วมเพื่อแหมส้วมเพื่อเต็มเพราะคุณเข้าส้วมวันหนึ่งประมาณสิบกว่ารอบ เอาคิดให้ดีจะทำหรือว่าบ่ทำตอบมาคำตอบอยู่ไหน
อัน
เอาแน่ๆ
อันหมา
เอาแน่ๆ
อันหมาทำครับ
ไอ้อย่างถึงมาทำ
โอ้ ผมกลัวห้องส้วมมันเต็ม
อ๋อ
เพราะผมเจ็บท้องบ่อย
อันบอกคือเสียสันเหนือตะวันฟาร์มขุดหลุมสำรองไว้บ่แปลงห้องส้วมไว้ล่วงหน้าเห็นบ่ มันจะง่ายกว่าก่อง่ายก่อ
หมู
ฮะ ก็ว่าจะเป็นทางด้านของแพมเพิร์สลองถามเปิ้ลนะแพมเพิร์สกับส้วมเนี่ยเปิ้ลถนัดอย่างไรเปิ้ลจะ รอต้อนรับลุงชัยอย่างไร จะเอาส้วมกับลุงชัยเลือกเอาจะเอาอะไรอย่างสองอย่างนี้จะได้บอกเสียสันเปิ้ลเอา
เอาส้วมครับ
อะไรอย่างเหรอ
เอาห้องส้วมดีกว่า
เพราะว่าเหตุผลมา
มันง่าย ล้างก้นง่าย
อ๋อเอาเป็นทางด้านของส้วม
ครับ
ถ้าเป็นแพมเพิร์สนี่มันแฟดออกทางข้างได้อยู่ก็
น่าจะได้อยู่
ฮะ
น่าจะได้
อ๋อเอาเอาตามนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะได้บอกทางด้านของเสียสารเปิ้ล
ครับ
อ๋อแต่ในข้อตกลงเปิ้ลบัดเดี๋ยวนี้ลุงชัยตอบภาพหรือยังพร้อมเซ็นสัญญาหรือยัง